ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ຊິມາເວົ້າເລື່ອງຄ່າທາງເກັບເງິນເນາະ ປົກກະຕິເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມັກເວົ້າ ບໍ່ມັກສໍ້ມັກສົນເນາະ ໂຕໃດພໍຈ່າຍເຮົາກໍຈ່າຍໄປແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມັນອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີຫຼໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນອົດບໍ່ໄດ້ຍ້ອນຫຍັງ ຂຶ້ນໄປນີ້ນະ ຕອນເຊົ້ານີ້ເກັບເຮົາຫ້າພັນນີ້ ແລ້ວວ່າທີ່ນີ້ເນາະ ກັບລົງມາບັດນີ້ ດັກສິບເອັດນີ້ ດັກສິບເອັດບາຈຽງນີ້ ມາເກັບສິບເອັດພັນ ບໍ່ເອົາບິນໃຫ້ ບອກວ່າເຂົາແຈ້ງການ ແจ้ງການອີຫຍັງກະດັກກະດໍ ປຸບປັບປຸບປຶບ ເຮັດວຽກໄວ ສຸດຍອດ ສຸดຍອດອີ່ຫຼີຫຼໍ ເຮັດວຽກຫະ ປາໂທ້ แต่แม่ค้ายอมเนาะ ยอมแนวใด แต่ราคาเก่านี่ก็ยังพอแฮงแหละเนาะ เที่ยวไปกลับไปกลับไปกลับเฮาส่งลูกไปโรงเรียนนี่เนาะ ไปกลับเดือนหนึ่งมันถึกล้านปลายแหละเนาะ ตัวเก่าบัดนี้มาตัวใหม่บัดนี้ถืกเกือบสามล้าน สามล้าน สมมุติว่าถืกผู้เขาดาวน์โหลดเดือนหนึ่งสามล้านปลายนี่ก็คือบ่เหลือเงินเลยเนาะพี่น้อง บ่เหลือเงินเลยใด แล้วบัดทีนี้เนาะ ปีหนึ่งนี่มันเกือบสามสิบปลายล้านเลย ข้าวยากหมากแพง ค่าครองชีพสูง เงินบาทขึ้น เงินเหรียญขึ้น ค่าน้ำมันแพง ค่าทางมาแพงอีก บาดนี้เดือนหนึ่งเกือบสามล้านปลาย เงินเดือนเด้ ผู้ถืกเงินเดือนเจ็ดแปดล้าน เออ เงินเดือนล้านแปดล้านเก้าเด้ สิเฮ็ดแนวใด
นี่คือเสียงสะท้อนความอัดอั้นตันใจของประชาชนลาว ที่กำลังกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสื่อสังคมออนไลน์ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่ค่าเงินกีบตกต่ำ สินค้าค่าครองชีพแพง และค่าแรงที่สวนทางกับรายจ่าย ประชาชนลาวกลับต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่สิทธิการเดินทางบนทางหลวงสาธารณะกำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสินค้าที่ต้องจ่ายเงินซื้อทุกกิโลเมตร ภาพความเดือดร้อนสะสมจากสภาพถนนทั่วประเทศที่เพพัง จนแทบไม่เหลือสภาพความเป็นถนนในปีก่อนหน้า แทนที่จะได้รับการแก้ไขด้วยงบประมาณแผ่นดิน แต่พรรครัฐบาลลาวกลับเลือกใช้วิธีเร่งลงนามขายสัมปทานทางหลวงสาธารณะสำคัญหลายเส้นทางทั่วประเทศ ให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการ ด้วยการเปิดทางให้เก็บค่าผ่านทางจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง นี่คือการผลักภาระครั้งใหญ่ที่จงใจเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของชาติ ให้กลายเป็นภาระทางการเงินของประชาชนแบบถาวร ซึ่งจะส่งผลกระทบซ้ำเติมค่าครองชีพและเงินในกระเป๋าไปอีกยาวนาน เหมือนเส้นทางหลวงเลขที่ สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสถูกสังคมพูดถึงในปัจจุบัน สภาพเส้นทางทั่วประเทศลาวก่อนที่จะมีการประกาศขายสัมปทานนั้น เข้าขั้นวิกฤตอย่างรุนแรง เส้นทางส่วนใหญ่มีสภาพแทบไม่ใช่ถนนหลวงแห่งชาติ ในฤดูฝน ผิวถนนจะเปลี่ยนเป็นโคลนตมที่ลึกจนมิดล้อ รถขนส่งสินค้าที่แบกรับภาระการส่งมอบให้ตรงเวลา กลับต้องจมปลักติดหล่มอยู่กลางทางนานนับวัน เพียงเพราะสภาพผิวจราจรที่เปลี่ยนเป็นหลุมลึกจนยากจะฝ่าไป ตอกย้ำด้วยภาพที่แชร์ว่อนโลกออนไลน์ เมื่อชาวบ้านพากันนำอุปกรณ์ออกมาจับปลาในแอ่งน้ำขังที่อยู่ใจกลางถนนหลวง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องตลกในโลกออนไลน์ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่ประจานความล้มเหลวของพรรครัฐบาล ที่ปล่อยให้ประชาชนต้องดิ้นรนอดทนมานานหลายปี ความเสื่อมโทรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เส้นทางไปหลวงพระบาง เมืองมรดกโลก หรือเส้นทางสายเศรษฐกิจอย่างทางหลวงเลขที่ สี่ ต่างตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คือถูกปล่อยให้เพพัง จนประชาชนในบางพื้นที่ต้องระดมทุนและแรงงานออกมาซ่อมแซมกันเอง เพื่อพยุงให้รถวิ่งผ่านได้ ทำไมรัฐบาลลาวจึงปล่อยให้เส้นทางสาธารณะเสื่อมโทรมถึงเพียงนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในวิกฤตการเงินการคลังที่เข้าขั้นล้มละลาย หนี้สาธารณะที่พุ่งสูงกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทำให้พรรครัฐบาลไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อหินคลุกมาปะหลุมถนน กระทรวงโยธาธิการและขนส่ง จึงมีการปรับลดงบประมาณบำรุงรักษาลงอย่างมหาศาล และส่งต่อภาระหน้าที่การจัดสรรงบประมาณซ่อมแซม ให้เป็นความรับผิดชอบของแต่ละแขวง ในการจัดหาแหล่งทุนด้วยตนเอง ท่ามกลางวิกฤตการเงินที่บีบคั้น แต่ละแขวงจึงตัดสินใจเปลี่ยนผ่านยุทธศาสตร์จากการจัดการโดยภาครัฐ ไปสู่การพึ่งพาเม็ดเงินจากกลุ่มทุน ผ่านระบบสัญญาสัมปทานรูปแบบใหม่ ที่ถูกเร่งนำมาบังคับใช้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรียกว่า โอ พี บี อาร์ ซี หรือ Output and Performance Based Road Contract และ พี อาร์ ที ซี หรือ Public Road Toll Collection ซึ่งเป็นการมอบสิทธิ์ให้เอกชนเข้ามาฟื้นฟูถนนให้ได้มาตรฐาน โดยมีระยะเวลาฟื้นฟู สาม ปี และบำรุงรักษาต่ออีก เจ็ด ปี แลกกับการได้รับสิทธิ์เก็บเงินค่าผ่านทางบนถนนสาธารณะเดิมที่เคยใช้ฟรี โดยยังมีเงื่อนไขระบุว่า หากครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้ว เอกชนยังไม่คุ้มทุน ก็สามารถเสนอขอต่ออายุสัมปทานเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ข้อมูลการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู เพื่อเปลี่ยนทางหลวงสาธารณะให้เป็นเส้นทางเก็บค่าผ่านทาง ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความเร่งรีบในการส่งมอบเส้นทางหลวงสาธารณะให้เอกชนอย่างต่อเนื่อง โดยเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่พรรครัฐบาลเปิดทางให้แต่ละแขวงทยอยทำสัญญามีดังนี้ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ช่วงภูเก้าหลัก กาสีถึงเมืองน่าน ระยะทาง หกสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข เก้า เส้นทางยุทธศาสตร์ตะวันออกถึงตะวันตก แขวงสะหวันนะเขต ระยะทางรวม สองร้อยสามสิบสามจุดสามศูนย์ กิโลเมตร ตั้งแต่วงเวียนไดโนเสาร์ถึงชายแดนลาว เวียดนาม สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข สิบสาม ใต้ ช่วงเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ถึงเขตแดน แขวงสะหวันนะเขต ระยะทาง สามสิบแปด กิโลเมตร สิบสาม พฤศจิกายน สองพั พันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข สิบสาม ใต้ ช่วงต่อจากสะพานเซบั้งไฟถึงหลัก สามสิบห้า เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต ระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข อาร์ สาม และ อาร์ สาม บี ในแขวงบ่อแก้ว เชื่อมต่อสะพานมิตรภาพ ระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ช่วงปากซันถึงบริคัน แขวงบริคำไซ ระยะทาง ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข สิบสาม เหนือ ช่วงเมืองกาสี แขวงเวียงจันทร์ ถึงชายแดนแขวงหลวงพระบาง ระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข สี่ ในแขวงไซยบุรี เส้นทางหลักเชื่อมภาคเหนือตอนล่าง ระยะทางรวมกว่า สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก ลงนามในสัญญาโครงการฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข หนึ่ง ดี แขวงไซสมบูรณ์ ตั้งแต่สะพานน้ำแซ่หนอน ถึงสะพานน้ำหมาง ระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร เส้นทางที่กล่าวมานี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนที่พรรครัฐบาลได้ลงนามสัญญาไปแล้ว ซึ่งในปัจจุบันยังมีทางหลวงอีกหลายเส้นทางทั่วประเทศที่กำลังถูกพิจารณาและเจาะคิวเข้าสู่ระบบสัมปทานเอกชนในลักษณะเดียวกัน นี่คือภาพสะท้อนว่าในอนาคตอันใกล้ ประชาชนลาวจะต้องเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกกิโลเมตรของเส้นทางที่เคยสร้างจากภาษีกำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกำไรของเอกชน สิ่งที่สังคมลาวกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและเป็นรูปธรรมที่สุด คือกรณีทางหลวงเลขที่ สิบหก ในพื้นที่แขวงจำปาสักที่มีการปรับขึ้นอัตราค่าผ่านทางแบบช็อกความรู้สึก โดยเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลายจุด ตัวเลขจริงที่ปรากฏบนป้ายด่านเก็บเงิน แสดงให้เห็นถึงภาระที่พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ตัวอย่างเช่น รถเก๋ง รถกระบะ หรือรถสี่ล้อ อัตราค่าผ่านทางเดิม สองหมื่น กีบต่อเที่ยว ถูกปรับเพิ่มเป็น สี่หมื่นสามพันห้าร้อย กีบต่อเที่ยว ในขณะที่กลุ่มรถบรรทุกตั้งแต่ หก ล้อไปจนถึง สิบสอง ล้อ อัตราค่าผ่านทางขยับตัวสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากเดิม หกหมื่น กีบต่อเที่ยว พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย กีบต่อเที่ยว บนเส้นทางที่มีระยะทางรวมเพียง สี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งหากเป็นการเดินทางไปกลับ ต้นทุนค่าผ่านทางจะสูงถึง ส สามแสนสามหมื่นเก้าพัน กีบ นี่ยังไม่นับรวมค่าธรรมเนียมการชั่งน้ำหนักรถ และรายจ่ายแฝงอื่นๆ ที่อาจทำให้ต้นทุนพุ่งสูงขึ้นไปอีกในแต่ละเที่ยว การเพิ่มค่าผ่านทางในระดับนี้ เปรียบเสมือนการจุดไฟซ้ำเติมวิกฤตค่าครองชีพที่รุนแรงอยู่แล้ว ให้ลุกโชนขึ้นทันที เพราะลาวเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค และน้ำมันจากต่างประเทศเป็นหลัก เมื่อต้นทุนโลจิสติกส์พุ่งสูงขึ้น ผลกระทบแบบโดมิโนจึงเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดต้องปรับราคาสินค้าเกษตร ข้าวสาร และอาหารแห้งเพิ่มขึ้น เพื่อชดเชยค่าขนส่งที่ถูกรัฐบาลผลักภาระมาให้เอกชนจัดเก็บ ผลกระทบนี้รุนแรงเป็นทวีคูณ เมื่อรวมกับวิกฤตเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เงินเดือนและรายได้ที่แท้จริงของประชาชนลดน้อยถอยลง แต่รายจ่ายแฝงที่แฝงมาในรูปของค่าผ่านทางกลับเพิ่มขึ้นสวนทางกัน ประชาชนต้องแบกรับภาระซ้ำซ้อน ทั้งภาษีทางอ้อม ราคาสินค้าที่แพงขึ้นจากต้นทุนขนส่ง และค่าผ่านทางที่ต้องจ่ายด้วยตัวเองทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ความไม่สมดุลระหว่างรายได้ที่หยุดนิ่ง กับรายจ่ายที่พุ่งทะยาน กำลังสร้างรอยร้าวขนาดใหญ่ระหว่างรัฐบาลและประชาชน ที่มองว่าตนเองกำลังถูกทอดทิ้งให้เผชิญวิกฤตเพียงลำพัง ท่ามกลางความรู้สึกที่ว่า แม้แต่ถนนสาธารณะที่สร้างจากภาษี ก็ยังไม่มีที่ให้คนจนได้ยืน